สวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ กับวันฝนตกตกนานนะครับ น่าจะ 2-3 อาทิตย์เอาเสียงรถ เป็นมดแดงนะครับ แล้วใส่ในขวดน้ำ นะครับ ขวดน้ำใหญ่ประมาณ 1.5 ลิตรมั้งครับ ใส่ไว้5ขวดนะครับเข้าไปแล้ว4ตอนออกมาเนี่ยเข้าแค่2นะครับแล้วเขาก็แยกออกเนาะ นะครับ ทีนี้นี่ผมไม่เห็นว่ามันมี ตัวนางพญานะครับ ตัวนางพญานะครับแต่เขามีไข่มานะ เป็นไข่เล็กๆนะครับ ไข่เล็กๆนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากตัว มดงานเลย นะครับ แต่ถ้าไข่ตัวนี้มาจากตัวมดงานนะครับก็จะเป็นมดตัวผู้นะครับเป็นไอตัวราชานะครับที่เป็นมดตัวผู้ที่ออกไปผสมตอนถึงฤดูผสมพันธุ์นะครับ ก็รอดูกันไปนะครับแต่ถ้าออกมาเป็นตัวผู้ก็คือ มาจากตัวมดงานนะครับ แต่ถ้าออกมาเป็นตัวมดงานนะครับเป็นไข่มาจากตัวนางพญานะครับ <coughs> แต่ผมไม่เห็นนางพญา นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นโต๊ะจริงๆก็ไม่ใช่โต๊ะหรอกครับทำเป็นที่ตากผ้ามันไม่ได้ใช้แล้วมา ทำไอ้นี่ต่อ นะครับข้างล่างก็จะรองด้วย น้ำมันเครื่องเก่านะครับน้ำมันเครื่องเก่านี้มันผมทำหกไปเนาะ นะครับมีอยู่4ขวด5ขวดนะครับเข้าไปละ4เนาะ นี่นะครับตรงกลางก็เป็นน้ำหวานนะครับ ตรงฝาเขียวๆก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ ไว้ให้เขานะครับแต่ไม่เห็นเขามาเอาน้ำเปล่านะครับ เห็นลงแต่บ่อน้ำหวานเนาะ นะครับเพราะว่าข้าวเหนียวนะครับมาใส่ไว้นะ จริงมันเขาก็กินไปส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งเขาก็เอาไว้นี่ สงสัยจะแห้งแล้วก็มันแห้งเนาะมันแห้งแข็งแล้ว ก็ไม่ได้เอาไป นะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะ จิ้งจกนะครับไม่รู้มาแต่ไหนเนาะ จิ้งจกนะครับไม่รู้มาแต่ไหนนะครับโดนลากเข้าไป นี่นะครับ โดนลากเข้าไปในขวดตรงนี้ก็จะเป็นรูนะครับ ใหญ่ประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วคูณนิ้ว นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตนะครับว่า ไข่เนี่ยจะเป็นไข่ตัวผู้หรือจะเป็นไข่ตัวเมียเนาะ ถ้าเป็นไข่ตัวผู้ก็คือไข่ออกมาแล้วมันโตเต็มวัยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยคือ เป็นไข่มาจากมดงานนะครับรังนี้ไม่นานก็ต้องล่ม แต่ถ้า มันโตไปแล้วเป็นตัวนางพญาเนี่ย ไม่ใช่เป็นตัวนางพญา มันโตไปแล้วเป็นตัวมดงานนะครับ ก็คงไม่ล่มนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ามันมีนางพญานะครับในนี้แต่ผมมองไม่เห็นนะครับก็ส่องดูหลายวันแล้ว อันนี้อายุ2สัปดาห์นะครับ มาไว้2สัปดาห์แล้วนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับไปดูพฤติกรรมของมดแดงนะครับ นะ